มีอยู่สนุกไปวันในธรรมะบางคนบอกเยอะหลวงพ่อนี่ก็แปลกคนมาหัวเราะในทั้งวันก็จริงๆอ่ะ ไม่มีอะไรละชีวิตมันก็มีอยู่แค่นี้วนสารวนอยู่แค่นั้นจะไปขี่อะไรวัดก็พูดเรื่องนี้จริงไหม ไปขี่วัดก็พูดเรื่องแบบนี้ถูกไหมล่ะแต่เราทำได้หรือยัง แต่การพูดอาจจะไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย ตีหนึ่งแล้ว เขาทำอะไรกันป่านนี้แล้ว แล้วเราทำไม ยังลื่นเริงบันเทิงใจมีที่ไหนมานั่งหัวเราะอยู่ได้ ปกติไหมถามจริงๆเราปกติไหมมันต้องกินยาทั้งสองไหม พระก็ต้องกินด้วยที่ พ่อเนี่ยอาการหนัก เพราะนั้นธรรมะมีสุขหรือทุกข์ แล้วเราชอบสุขหรือทุกข์ แต่ไม่ค่อยมากัน อยู่บ้านไปนั่งหัวเราะคนเดียวได้ไหม ได้อาจจะได้พาไป นู่นนะ ต่อไปนี้ไปทำมโนมยิทธิหลับตานึกถึงหลวงพ่อเทศแล้วหัวเราะอยู่คนเดียวอ่ะ เป็นไรเธอหลวงพ่อเทศอยู่ มันจะมีใครยุ่งกับเราหรอกสังเกตเถอะ ตั้งแต่กลับ ไป เป็นไรอ่ะบ้าไงเปล่าหลวงพ่อบางเทศอยู่แล้วก็นึกวันนี้นะนึกวันนี้ไว้แล้วไปเทศอยู่นะใช่ไหม สุขไหม สุขเนี่ยธรรมจารีสุขขังเสติพระเจ้าตรัสไว้บุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นจะมีความสุขนี่แสดงว่าเห็นแล้วสิ เห็นไหม เห็นอะไรจ๊ะ เห็นหลวงพ่อพูดอยู่เนี่ยแม่เข้าใจตอบเลย ใช้ได้ เห็นไหมว่าธรรมะย่อมมีความสุข ไม่ต้องไปมีอะไรองค์ประกอบฉากกับเขาเลย